มีขาของมันมันเตะเบรก
สวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนๆรถรุ่นนี้มันมีเบรกมือครับเบรกมือเป็นระบบไฟฟ้านะเพื่อนๆไอ้ปุ่มตรงนี้มัน มันสึกนะครับมันสึกเราก็จะพอกเข้าไปใหม่นะครับ เราล้างด้วย โซเนกแล้วถ้ามันใช้งานได้นะเพื่อน เราพอกตรงนี้เลยเพื่อนๆไอ้ตรงนี้รูมันกว้างไปแล้วครับ ไอ้รูมันกว้างไปเราจะเปลี่ยนมันก็เปลืองเงินนะครับตัวนี้นะ เราไม่รูตรงนี้ไม่เป็นไรแต่ขอให้มาพอกตรงนี้เอาเพื่อน พอกกาวครับเพื่อนกาว เราได้กาวมาแล้วนะครับเพื่อน เราได้ดาวกาวมาแล้วครับ กาวอีพ็อกซี่น่าจะได้อยู่นะเพื่อนถ้ามันแข็งตัวมันนูนขึ้นมามันก็จะไปกดสวิตช์นะครับ มันมีสายไฟเข้ามาในตัวนะครับเพื่อน โอ้ให้มันเหนียวเหนียวก็ได้เนาะมันมันเหลวเกินเลยเนาะเดี๋ยวมันจะไหลเนาะ รอก่อนเนาะ
เป่าอะ
รอมันรอมันฟอร์มตัวก่อนค่อยใส่เพื่อนๆ รอมันฟอร์มตัวก่อนนิดเดียวท่านเองเดี๋ยวถ้าใส่นี่มันไหล เดี๋ยวมันฟอร์มตัวก่อน การนี้มันก็แข็งเหมือนกันนะครับครับพวกนี้นะ แข็งอยู่นาน หาซื้อกาวเล็กมาไว้นะมีแต่กาวเล็ก แต่ก็ใช้ได้อยู่ในรถหนึ่งมันพอกขึ้นมาได้แล้วนะ
อืม
มันเหลวไปเนาะ ประทับใจเนาะ
อืมก็เนี่ยเป็นปุ่มก็
เฮ้ยมันเป็นอลูมิเนียมเพื่อนๆมันจะเอาอะไรมาพอกไม่ได้ครับ
เชื่อมก็เชื่อมไปเลย
เชื่อมไม่ได้ถ้าเป็นถ้าเป็นโลหะจะเชื่อมได้อลูมิเนียมเราต้องใช้กาวพอกอย่างเดียว ให้มันเป็นอืมอลูมิเนียมอ๋อนั่นก็พอกไม่ได้
อืม
โอ้รอมัน <laughs> ฟอร์มตัวนานเหมือนกันเพื่อนๆต่อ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 เอาเรื่องเอาเรื่อง
ต้องเทศ
ออกก็ไม่ได้ให้มันแห้งเองตามธรรมชาติครับ โอ้เพื่อนๆเอาเรื่องอยู่นะ นานเหมือนกันนะเพื่อนผมจะฟอร์มตัวถ้าฟอร์มแล้วเราจะใส่แล้วนะเพื่อน โอ้ไม่ไหวไม่ไหวช้าจัง อ่า เนี่ยรูมันกว้างไปแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ดูนี้นะดูมันรูมันสึกไปมันบีบตลอดนะหัวมันครั้งแรกในชีวิตนะครับไม่เคยเปลี่ยนอะไรมาอายุยี่สิบปีนะนี่ครับ แสดงรถเนี่ยมันไม่ค่อยไม่ค่อยล้มเท่าไหร่ถ้าล้มมันจะหักนะ มันไม่ได้ล้มบ่อยนะครับเพื่อนๆ มันอยู่กับเราก็ไม่ได้ล้มเลยครับ อืมโอ้เพื่อนๆดูช้าจัง ใจเย็นๆเพื่อนๆนี่นิดเดียวเท่านั้นเองครับพอกได้ก็สุดยอดแล้วนี่นี่เพื่อนนี่ ถ้าพอกได้แล้วสุดยอดเลยนะตรงนี้นะ ก็อยู่ได้นานอยู่นะเพื่อนๆมันมันเป็นพลาสติกแข็งนะครับ มันก็นูนๆขึ้นมานะ เริ่มฟองตัวละเออเริ่มมาแล้วเนาะ
อืม
เริ่มแข็งตัวแล้วครับเพื่อนๆอ่าเริ่มแล้วครับเอาเริ่มแล้วอ่า เรายังไม่ใส่เข้าไปครับรอสักครู่ครับเพื่อนๆเริ่มฟอร์มตัวแล้วครับเพื่อนๆเอามาเริ่มฟอร์มตัวแล้วใส่เลยครับ
ยาวตามลูกนะยาวยาวไปเลย เดี๋ยวเอาโน้นแก่โน้นแก่มันจะ เบรกมันจะเข้ามาได้ เออเลยเลย มา เข้ามาได้เออ
ถ้ามันใส่ไม่ได้เราก็ ใช้อะไรก็ขัดก็ได้เพื่อนนะกระดาษทรายขัดเอานะ น่าจะได้อยู่หรือเอาคัตเตอร์ ตัดก็ได้นะ มันเป็นพลาสติกแต่มันนูนแล้วนะเพื่อนๆเนี่ยมันฟอร์มตัวอันนี้นะ ขึ้นสูงเนี่ยสมมติว่ามันกดได้แล้วว่าเราบีบนี่มันกดสวิตช์เลยแต่ถ้ามันกดไม่ได้มันนูนเกินไปเราก็ ขัดนะเพื่อนๆ <laughs> หาวิธีขัดอ่า กระดาษทรายขัดน่าจะใช้ได้อยู่เพราะมันเป็นพลาสติก รอมันฟอร์มตัวนะเพื่อนมันแห้งก่อน อ่า มันน่าจะใช้ได้นะเพื่อนแบบนี้นะผมว่านะ แล้วมันแห้งตัวมันนูนขึ้นมาแล้วมันจะไปกดสวิตช์นะครับ <coughs> เมื่อสักครู่เราลองเอานี่แหย่ไปแล้วนะครับ เอานี่แหย่เข้าสวิตช์ตัวนี้มันมันไฟมัน
ที่ตัวบอกเรื่องมันต้องแข็งหน่อย
ไหน
มันต้องแข็ง
เออพอละ มันมันตัวนี้
จุดมันอยู่ตรงไหนนะ
จุดจุดตรงนี้อ่ะนี่
อยู่กลางก็อ๋อ
กลาง เรามันแห้งเพื่อนๆเรามันแห้งสักครู่นะเอาให้เห็นตรงๆนะครับ เดี๋ยวมันจะย้อยไหลมา เออให้มันตรงๆแบบนี้เออเนี่ย เดี๋ยวรอสักครู่ให้มันแห้งเพื่อนๆเดี๋ยวมันก็ใช้ได้แล้วครับ โอ้กินเวลาเพื่อนๆไปสี่นาทีห้านาทีเอาเพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะครับคลิปนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนสวัสดีครับ